เซียที่มีปัญหาก็เลยช่วย support ให้มันลงไม่เยอะนะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าปัญหาเรื่องของลิเบียเนี่ยคลี่คลายและเศรษฐกิจจีนยังไม่ดีเนี่ยเบรนท์มีโอกาสที่จะลงได้มากกว่า
ค่ะ
เท็กซัสที่อเมริกาเองเนี่ยจะเป็นในส่วนของสต็อกน้ำมันดิบที่ประกาศออกมานะครับปรากฏว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น นะครับขณะเดียวกันเนี่ยส่วนของปริมาณน้ำมันดีเซลคงคลังเนี่ยที่ทุกคนมองว่าจะปรับตัวลดลงเยอะนะครับเพราะว่าสหรัฐที่หนาวนะครับน่าจะใช้น้ำมันดีเซลทำความร้อนเยอะก็ให้สต็อกน้ำมันดีเซลเนี่ยลงเยอะปรากฏว่ามันลงต่ำกว่าคาด
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็ทำราคา WTI เนี่ยมีแรงขายออกมาเมื่อคืนนะครับ
ค่ะราคาน้ำมันในบ้านเราล่ะคะคุณชัดชัยคะแนวโน้มเป็นยังไงถ้าดู จากน้ำมันสำเร็จรูปที่ตลาดสิงคโปร์ด้วยค่ะ
ครับจริงๆบ้านเราต้องเรียนว่าเมื่อวานที่สิงคโปร์เนี่ยในส่วนของเบนซินนะครับ
ค่ะ
ปรับตัวลดลงประมาณ 89 เซนต์
อืม
นะครับซึ่งหลักๆเนี่ยมาจากปริมาณน้ำมันเบนซินคงคลังที่สิงคโปร์เนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็เลยกดดันราคาเบนซินที่สิงคโปร์ลดลงนะฮะในขณะที่ในส่วนของดีเซลที่สิงคโปร์เนี่ยขึ้นเล็กน้อยประมาณ 14 เซนต์ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งภาพของสิงคโปร์ถ้าลิงก์มาสู่ภาคการตลาดบ้านเราเนี่ยจะเห็นว่าในกลุ่มของ เบนซินโดยเฉพาะแก๊สโซฮอล์95 แก๊สโซฮอล์91นะครับก็ค่าการตลาดจริงๆก็ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับก็คือเฉลี่ยอยู่ประมาณบาท35 สตางค์ต่อลิตรนะครับแล้วก็ที่น่าเป็นห่วงมากคือในส่วนของดีเซล
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าดีเซลเองเนี่ยค่าการตลาดอยู่ที่1บาท12 สตางค์ต่อลิตร
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ถือว่าต่ำทั้งคู่ต่ำกว่าบาท50แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูว่าในส่วนของเบนซินเนี่ยผู้ค้าเนี่ยจะตัดสินใจปรับขึ้นกันอย่างไรนะครับเพราะจริงๆก็ต่ำกว่าบาท50มาสักระยะหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของดีเซลเองเนี่ยก็ยิ่งต่ำไปใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้ต้องรอว่ากองทุนจะเข้ามา ชดเชยเพิ่มเติมอย่างไรในส่วนของดีเซลนะครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณชัดชัยคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถ้ากองทุนเข้ามาดูแลเรื่องของน้ำมันดีเซลเนี่ยก็ทำให้โอกาสในการปรับขึ้นเนี่ยก็จะน้อยลงแต่เข้าใจว่าดีเซลก็น่าจะได้รับการดูแลอยู่แล้วนะคะเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีจิตวิทยาอยู่คือ30 บาทต่อลิตรที่จะไม่ให้ไปถึงนั่นเองนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็1บาท12สตางค์นี่คือค่าการตลาดของดีเซลล่าสุดนะคะส่วนเบนซินก็เฉลี่ยอย่างที่คุณชัชชัยเรียนให้ทราบประมาณ1บาท
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
30นะ1บาท 25ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้คงจะทราบกันละว่าราคาหน้าปั๊มจะขึ้นหรือเปล่าหรือว่าจะมีการชดเชยมาจากกองทุน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ